สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 11 การวัดปริมาตรสำหรับวันนี้เป็นหัวข้อที่ 2 เลยนะคะ ก็จะเป็นการวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตร ซึ่งจากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนกันไปนั้นนะคะ ทบทวนความรู้กันหน่อย 1 ลิตรมีค่าเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร คำว่าลิตรเนี่ย ตัวย่อก็คือลอลิงจุดหรือตัว L นั่นเอง ส่วนมิลลิลิตร อักษรย่อก็คือมลจุดหรือ ml นั่นเอง ทีนี้วันนี้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือที่หน้า 155 ค่ะ มาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน ดูเหยือกนะคะ ในเหยือกนี้เทออกมาแล้วใส่ถ้วยตวงนะคะ ใส่กระบอกตวงขนาด 1,000 มิลลิลิตรนะคะ 2 กระบอกตวง ทีนี้มาดูซิ เขาถามว่าไง น้ำเต็มเหยือกตวงได้ดังรูป อันนี้ก็คือน้ำเต็มเหยือกแล้วเทใส่อะไรคะ กระบอกตวงนะคะ เทใส่กระบอกตวง แล้วคุณครูถามว่าน้ำในเหยือกมีปริมาตรเท่าไหร่ และเหยือกนี้มีความจุเท่าไหร่นั่นเอง แก้วตาบอกว่าน้ำมีปริมาตรมากกว่า 1 ลิตร แต่น้อยกว่า 2 ลิตร จริงไหมคะนักเรียน 1,000 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลิตร ทีนี้เต็มไป 1 กระบอกตวงที่ 2 เต็มไหมคะ ไม่เต็มแปลว่าน้อยกว่า 2 ลิตร ถูกไหม แก้วตาพูดถูก ทีนี้มาดู คุณครูบอกว่ามากกว่า 1 ลิตรอยู่เท่าไหร่ บอกปริมาตรได้อย่างไร เอ๊ะ เราจะบอกปริมาตรได้อย่างไรนะ ทีนี้เราก็จึงนำกระบอกตวงชิ้นที่2เนี่ยค่ะ มาเทในกระบอกตวงอีก 1 กระบอกก็คือกระบอกตวงขนาด 500 มิลลิลิตร แล้วดูปริมาตรของน้ำในเหยือกนะคะ ที่เลย 1,000 มิลลิลิตรออกมาขึ้นมาเนี่ย เมื่อใส่ในกระบอกตวงชนิดที่2แล้วปุ๊บ เราจะเห็นเป็นเท่าไหร่คะเนี่ย อยู่ระหว่าง 300 กับ 400 มันคือเท่าไหร่คะ อยู่ตรงขีดพอดี น้ำเต็มเหยือกจึงมีปริมาตร 1 ลิตร 1 ลิตรก็คือ กระบอกที่ 1 บวกกับอีกเท่าไหร่คะเนี่ย 350 มิลลิลิตร ดังนั้นเป็นมีปริมาตร 1 ลิตร 350 มิลลิลิตร หรือ 1 ลิตร 350 มิลลิลิตรนั่นเอง ดังนั้นเหยือกมีความจุ เท่าไหร่คะ 1 ลิตร 350 มิลลิลิตรนั่นเอง ความจุก็คือสามารถใส่ได้ใส่จุได้เท่าไหร่นั่นเองค่ะนักเรียน ปริมาตรก็คือปริมาตรของอะไรคะ ของเหลว นั่นเอง ความจุก็ความจุของภาชนะที่ในการใส่ของเหลวลงไป ทีนี้ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คือการวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรเป็นมิลลิลิตรเนี่ยหัวข้อที่2เนี่ยให้นักเรียนเขียนวันที่แล้วก็จด หัวข้อที่2แล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้ลงไปนะคะก็คืออะไรคะการบอกปริมาตรของของเหลวเนี่ย และความจุ ของภาชนะเราอาจจะบอกได้เป็นอะไรคะลิตรแล้วก็มิลลิลิตรนั่นเองเพราะว่าวันนี้เราเรียนหัวข้ออะไรคะลิตรและมิลลิลิตรเมื่อวานเรียนหัวข้อมิลลิลิตรนั่นเอง ต่อมามาดูแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า114ค่ะการอ่านปริมาตรเป็นลิตรและมิลลิลิตรและเติมคำตอบนะคะนักเรียน เขามีกระบอกตวง3ขนาดมาให้นักเรียน ทีนี้นักเรียนมาดูซิรูปที่1เต็มกระบอกตวงไหมคะ เต็มกระบอกตวงนั่นก็คือเท่าไหร่ 1,000 มิลลิลิตรซึ่งมีค่าเท่ากับ1ลิตร1ลิตรมีขนาด 1,000 มิลลิลิตร 1 ถูกไหม1กระบอกตวงต่อมา500มิลลิลิตรกับอีก100มิลลิลิตรซึ่งเป็นไงคะเต็มพอดีเลยเนี่ยมีปริมาตรเต็มพอดีเลยดังนั้นเป็น 1,000 มิลลิลิตรก็คือ1อะไรคะ1ลิตรนั่นเอง1ลิตรอย่างเดียวไหมคะไม่เรามีอีกเท่าไหร่เนี่ย500บวกกับอีก100เป็น600 600อะไรคะ600มิลลิลิตรนั่นเอง600มิลลิลิตร ดังนั้นข้อที่1มีปริมาตรเท่าไหร่คะ1ลิตร600มิลลิลิตรทบทวนอีกครั้งนะคะออกตวงชนิดที่1เนี่ย ชิ้นที่1เนี่ยค่ะมีขนาดเท่าไหร่ 1,000 มิลลิลิตรซึ่งมีค่าเท่ากับ1ลิตร1ลิตรแล้วนะ ต่อมากระบอกตวงที่2มีค่าเท่ากับ500มิลลิลิตร กระบอกตวงที่3มีค่าเท่ากับ100มิลลิลิตรซึ่ง500มิลลิลิตรบวกกับอีก100มิลลิลิตรเนี่ยเท่ากับ600มิลลิลิตรเกิน 1,000 ไหมคะไม่เกินดังนั้น เราจึงมีค่าเป็น1ลิตรแล้วก็อีกเท่าไหร่คะกับอีก600มิลลิลิตรนั่นเอง ต่อมามาดูที่หน้า115นะคะข้อ2นะคะเขาให้นักเรียนอ่านปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรและก็เติมคำตอบอ่านความจุก่อน เทน้ำฝรั่งใส่กระบอกตวงได้2กระบอกตวงนะคะ กระบอกตวงที่1เต็มพอดีเลยก็คือมีค่าเท่ากับ1ลิตร ต่อมากระบอกตวงมาตรฐานชิ้นที่2มีขนาดเป็น500มิลลิลิตร แต่ไม่เต็มถูกไหมอยู่ที่ขีดเท่าไหร่คะของเหลวมีเท่าไหร่คะ200ก็เป็น1ลิตรเท่าไหร่คะ200มิลลิลิตรนั่นเอง ดังนั้นน้ำฝรั่ง มีปริมาตรเป็น1ลิตร แล้วก็เท่าไหร่คะ200มิลลิลิตรนั่นเอง นะคะ เห็นไหมคะหน่วยเขาให้เติมอะไรคะว่าเนี่ยเป็นลิตรกับมิลลิลิตรนั่นเองเราก็เขียนให้ถูกต้องนะคะนักเรียนมิลลิลิตรกับลิตรสะกดยังไง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเอามาดูอีกหน้าหนึ่ง116เขาบอกว่าไงคะเนี่ย จากที่เราดูภาพที่เขาเป็นยังไงคะ เขียนระบายสีให้เรียบร้อยแล้วข้อ3เขาจึงบอกว่าให้นักเรียนขีดเส้นและระบายสีในรูปเครื่องตวงที่แสดงปริมาตรของน้ำ ที่อยู่ในภาชนะให้นักเรียนทำอะไรบ้างนะ1ขีดเส้น2ระบายสีมาดูขนาดของเขากันเขาบอกว่า น้ำเต็มเหยือกเนี่ยมีความจุเป็น3ลิตร500มิลลิลิตร3ลิตรนักเรียนสามารถเติมยังไงได้บ้าง อาจจะเติมเต็มไหม เต็ม3อันก็ขีดไปค่ะนักเรียน คุณครูจะลองทำให้ดูนะคะ2 3ได้3ลิตรเรียบร้อยแล้ว 1,000 เท่ากับ1ลิตรนะ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ1ลิตรก็เติมลงไประบายสี ต่อมาอีกเท่าไหร่500 500จะเป็น400รวมกับ100หรือเป็น500เลยก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ ซึ่งตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะคะนักเรียน นักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ให้ตรงพอดีกับ ขีดของนักเรียน แบบนี้เป็นต้นนะคะนักเรียนพยายามระบายสีให้อยู่ในขอบนะคะนักเรียน ก็จะได้เป็นนะ 3,000 มิลลิลิตรกับอีก500ได้เป็น3ลิตรกับ500มิลลิลิตรของครูเลือกเป็น400บวกกับ100เป็น500นะคะส่วนข้อที่เหลือนักเรียนก็ทำลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ดังนั้นสรุปกิจกรรมการวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรนะคะวันนี้เราเรียนอะไรคะ หนังสือคณิตศาสตร์หน้า155แล้วก็นักเรียนโจทย์สิ่งที่ได้เรียนรู้ลงในสมุด งานในหนังสือไม่มีแล้วก็ในแบบฝึกหัดของเราก็จะเป็นหน้า 114 จนถึง 116 ซึ่งคุณครูอธิบายการ เขียนแสดงวิธีหาคำตอบเรียบร้อย นักเรียนก็ทำลงในแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อ ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์นะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ